สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายฝอวาไรตี้นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครูชาตินะครับผม ก็ทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีนะครับ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณถึงเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงในช่วงแรกในช่วงประสบการณ์สายฝอนะครับ วันนี้มีเรื่องฝากเล่ามาจาก ครูชาติตั้งชื่อสมมุติให้ว่าเป็นคุณสร้อยแล้วกันนะครับ คุณสร้อยนะครับ <coughs> ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้าสู่ช่วงประสบการณ์สายฝอแล้วนะครับ คุณสร้อยฝากเรื่องเล่าเข้ามานะครับ ก็คือว่าคุณสร้อยนะครับ ก็อายุประมาณ 40 ปลายๆ นะครับ เป็นสาวอีสานนะ ไม่บอกจังหวัดนะ เป็นสาวอีสานนะครับ ก็ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ก็คือชีวิตคู่นะครับ ก็ไม่ราบรื่นไม่สมหวัง เพราะฉะนั้นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าต้องแยกจากกันด้วยดีนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าคุณสร้อยเนี่ยก็ต้องทำอะไร ทำงานนะครับ ก็ต้องทำงาน ก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะครับ เลี้ยงครอบครัว เพราะฉะนั้นด้วยความที่คุณสร้อยนะครับ ทำงานอยู่สายเป็นหมอนวดนะ เพราะฉะนั้นคุณสร้อยก็มีโอกาสนะครับ ได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งทางภาคใต้แล้วกันนะครับ จังหวัดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ก็ไปทำงานนวดนะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยก็มีคนที่เป็นเพื่อนคนที่รู้จักกันเนี่ย เขาไปทำอยู่ที่นั่นก่อน แล้วหลังจากนั้นพอรู้ว่าคุณสร้อยเนี่ยก็คือไม่ คือพูดง่ายก็คือเลิกกับสามีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยแบบว่าชวนกันไปทำงานนะครับ ที่จังหวัดนั้นนะครับ ก็ไปทำงานนวดนั่นเอง ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ก็มี เขาเรียกว่ามีอะไร มีนักท่องเที่ยวนะครับ ในชาวต่างชาติเยอะ ก็ไปทำงานครับ ก็ไปทำงานเป็น เอาง่ายเป็นหมอนวดนี่แหละ ก็ทำงานนวดน่ะอยู่ ก็ประมาณสักพักหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ปีนะครับ ประมาณ 2-3 ปีนะครับ ทีแรกก็ไม่ได้คิดหรอกนะครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเส้นทางสายนี้ พอทำงานไปนะ ทำงานไปเรื่อยๆ เนี่ย รู้สึกว่า เอ้ย มันมีโอกาส หรือมันมีช่องทางนะ หรืออะไร ด้วยความที่ตัวเองน่ะเป็นคนที่ผิวพรรณน่ะดี แล้วก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ผมยาวนะครับ ผิวพรรณคือออกจะแทนๆ นิดหน่อยนะครับ ก็คือพูดง่ายคือสเปคฝอเลยนะ นี่ครูชาติตั้งให้ว่าเป็นสเปคฝอนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำงานแบบนี้จนกระทั่ง ช่วงหนึ่งที่มีลูกค้ามานวด แล้วก็ปรากฏว่าลูกค้าซึ่งเป็นชาวต่างชาติชาวยุโรปนะครับ ชาวยุโรปนะ ก็มานวดแล้วก็พอมันเขาเรียกว่าอะไรจังหวะโอกาสอะไรพวกนี้ครับ มันจับพลัดจับผลูมาเจอกัน ทีนี้พอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ service กันก็คือได้ให้บริการการนวดนี่แหละนะครับ ก็คือนวดการนวดเนี่ยนวดแต่ไม่ได้มีแอบแฝงอะไรนะคือก็นวดปกตินี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็พอเขานวดไปปุ๊บรู้สึกว่าเอ้าฝอคนเนี้ยวันถัดก็ด้วยความที่ตัวเองได้ไม่ได้ภาษาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ก็เอาง่ายคือก็ใช้ภาษามือบ้างภาษากายบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คือเพราะว่าเราไปเป็นหมอนวดเนี่ยโดยส่วนมากแล้วอ่ะเจ้าของร้านเขาจะเป็นคนที่ต้อนรับขับสู้ต้อนรับดูแลแขกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สื่อสารอะไรมากนัก เราก็มีหน้าที่พี่สร้อยเนี่ยก็มีหน้าที่แค่นวดนะครับเรื่องการสื่อสารการอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเขานวดครั้งแรกไปอ้าววันถัดมามาอีกเขาก็บอกว่าเขามาอีกทีนี้เขาพอดีเป็นคิวที่พี่สร้อยเนี่ยเขาว่างพอดีนะครับเขาว่างพอดีกำลังรอแขกอยู่ พอเข้ามาปุ๊บก็ว่างอยู่หลายคนนะครับว่างอยู่หลายคน แต่ฝอมาฝอบอกถึงคิวคนนั้นคิวเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นร้านนวดเนี่ยถ้าถึงคิวใครแขกมาปุ๊บคนนั้นจะต้องพาแขกเข้าไปแต่แล้วพอมาถึงฝอคนเนี้ยมาอีกก็มีเพื่อนหมอนวดด้วยกันอีกคนหนึ่งพาไปแขกก็ปฏิเสธฝอบอกว่าฝอก็ปฏิเสธบอกว่าไม่เอาฉันจะเอาคนนี้ฉันอยากให้คนนี้นวดฉันคนนี้นวดให้ฉันเมื่อวานพอเขาไปพูดจากเจ้าของร้านแบบนี้ก็เลยโอเคเพราะฉะนั้นเขาก็ไปนวดปกติไปนวดก็นวดไปเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นนวดเสร็จปุ๊บออกมาจ่ายสตางค์เสร็จปุ๊บฝอก็พูดกับเจ้าของร้านว่าเนี่ยฉันทุกครั้งที่ฉันมานวดเนี่ยฉันอยากให้ผู้หญิงคนเนี้ยนะนวดฉันได้ไหมทุกครั้งนวดฉันเจ้าของร้านเขาก็เลยบอกไปว่าเนี่ยทุกครั้งต่อไปนะพี่สร้อยเนี่ยถ้าฝอคนเนี้ยมาน่ะพี่สร้อยจะต้องดูแลเขานะอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเหลือตอนนั้นนะที่มานวดเนี่ยตอนนี้ฝนตกไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมครับได้ยินเสียงฝนไหมได้ยินเสียงผู้ชาติชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวถ้ามีเสียงฝนเสียงซ่าเสียงอะไรทักเข้ามาหน่อยนะ พอมาย้อนมาถึงกับเรื่องเล่านะครับ พี่ช่างก็บอกโอเคตกลงนะหลังจากนั้นเขาก็ได้ นวดกัน อีกประมาณสัก 3-4 ครั้งแล้วเพราะปกติเขาจะไม่มาทุกวันเขาจะมาวันเว้นวันหรือวันเว้นวันเว้น2วันแบบนี้นะครับรวมๆแล้วเขาได้นวดกับฝอคนนี้อยู่ประมาณ2อาทิตย์หลังจากนั้นในวันที่ เขาจะกลับเนี่ย ในวันที่เขาจะกลับเนี่ยก็บอกว่า ปีหน้าไม่ใช่ปีหน้า อีกประมาณ3เดือนเนี่ยเขาจะมาอีกเพราะว่าเขามาที่เนี่ยบ่อยเข้ามาเมืองเนี้ยนะครับเมืองจังหวัดเนี้ยบ่อยเขาจะมา3เดือนมาครั้งบางทีก็มา3เดือนบางทีก็มา6เดือนอย่างเงี้ยสลับกันมาเขาอยู่ประเทศเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็บอกรับรู้ว่าโอเค ก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดอีก3เดือนเนี่ย ผมมาเนี่ย ผมจะมาหาคุณ จะมานวดกับคุณอีกอันนี้เป็นการเจอครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็โอเคจากไปหลังจากนั้นพี่เขาก็ทำงานต่อ ไปเรื่อยๆพอครบประมาณ3เดือนนะครับปรากฏว่า โดยที่เขายังไม่ได้มีคอนแทคอะไรกันนะฝอเขาก็กลับมาพอเขากลับมาปุ๊บเขาก็มาหาที่ร้านแล้วว่าเอาวันนี้ฉันอ้าวฉันกลับมาแล้ว พอครั้งที่2ที่เขากลับมาเนี่ยเขาพูดกับเจ้าของร้านบอกว่าช่วยพูดกับ เธอให้หน่อยหมายถึงพี่สร้อยนะครับช่วยพูดกับเธอให้หน่อยว่า ฉันอยากรู้จัก ฉันอยากรู้จักฉันอยากอะไรแบบเนี้ย อยากรู้จักอยากพาไปกินข้าวอยากอะไรแบบเนี้ย นะทีนี้เขาก็เลย บอกให้ ตอนนั้นตัวเองก็เฮ้ยเหมือนเห็นโอกาสละเพราะมาอยู่ที่นี่2ปี3ปีละ นะครับก็ยังไม่ได้เคยคิดแบบนี้ยังไม่มีใครมา พอเห็นโอกาสมาปุ๊บเขาก็ตอบตกลง ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็บอก เจ้าของร้านว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยว ถ้าคุณเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแต่ว่าตอนนี้คือหลังนวดแล้วน่ะตอนเย็นน่ะผมมารับไปกินข้าวได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกว่าตกลงพอถึงตอนเย็นปุ๊บก็ขออนุญาตเจ้าของร้านเอาไปกินข้าวกับฝอเอาไปกินข้าวกับฝอก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก นะคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็พอจะสื่อสารเพราะอยู่มา2ปีกว่า3ปีละก็พอจะรู้บ้างงูปลาปลานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็พอที่จะใช้ภาษากายหรือว่า สื่อสารกันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับถ้าเกิดอันไหนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะพากันไป อันนี้หมายถึงว่าหลังจากนั้นนะแต่ตอนนี้คือว่าเราไปกินข้าวกันเนี่ยแล้วหลังจากนั้น เขาก็ กินข้าวเสร็จก็กลับไป นะครับไปทำงานเหมือนเดิมนะซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ15ปีที่แล้วนะน่าจนถึงเมื่อ มันเกิด15ปีที่แล้วรวมถึง ก่อนตอนนั้น2ปีก็น่าจะประมาณ17ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนั้นก็คือแน่นอนเรื่องโทรศัพท์เรื่องแอปเรื่องอะไรเงี้ยไม่มี นะครับยังไม่มีมันยังไม่ได้เหมือนแบบเป็นแบบทุกวันนี้นะครับ ทีนี้แล้วฝอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขออนุญาตน่ะ พาเธอเนี่ย หมายถึงว่าฉันอยากรู้จักเธอเนี่ย ฉันขออนุญาตพาเธอเนี่ย เหมือนเอาง่ายคือไปเรียนรู้กันไปใช้เวลาด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยที่แบบที่ไปใช้เวลาด้วยกันน่ะคือเขามาเนี่ย3 เดือนเนี่ย เขาเช่าเขาเรียกว่าเช่าบังกะโล เช่าบังกะโลเป็นหลังอยู่นะครับก็คล้ายๆกับเหมือนประมาณว่าที่เขาให้ปล่อยเช่าระยะยาวนั่นแหละระยะกลางระยะยาวนะครับ พี่เจ้าของร้านเขาก็ถามว่ายังไงล่ะ พี่สร้อยว่ายังไงพี่สร้อยก็บอก จะดีไหมตัวเองก็กลัวอยู่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ อะไรแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่จิตใจเด็ดเดี่ยวเอาวะไหนๆก็นั่นแล้วก็เลยตอบตกลง ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ3 เดือนนี้ขอไปใช้เวลากับเขา ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่ให้ทำงานเขาก็ไปอยู่กับเขานั่นแหละก็ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่คือใช้เวลาด้วยกัน3 เดือนอันนี้คือเดทแรกเลย ก็ตัดสินใจไปก็ปรากฏว่าทุกอย่างก็โอเคเป็นไปด้วยดี จนกระทั่ง พอครบ3 เดือนที่เขาจะกลับปุ๊บเขาก็บอกว่า เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้ามันไม่อยู่กันจนครบ3 เดือนน่ะถ้ามันไม่ได้เกิดความชอบกันหรือว่าความคลิกกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถอยู่จนครบ3 เดือนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันอยู่ไปจนครบ3 เดือนนั่นแสดงว่าทั้งคู่น่ะ มันมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไร เข้ากันได้นะครับมันมีอะไรที่เข้ากันได้ถึงแม้ว่าภาษาจะเป็นปัญหาสำคัญแต่ว่ามันก็มีวิธีทางอื่นอะไรแบบนี้คือเขาก็จะมีภาษาอะไรของเขานะครับภาษาระหว่างสองคนที่ใช้สื่อสารกัน ปรากฏว่าเอาเป็นว่าสรุปก็คือเขาอะเข้ากันได้แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอีกเดือนอีกไม่ใช่อีกเดือน อีก6 เดือนผมจะกลับมา แล้วผมจะมาอยู่6 เดือน แต่ในเนี้ยก็คือว่าคือตกลงคือชอบละชอบกันละมีความผูกพันอะไรกันละเขาก็ตกลงว่าถ้าอย่างนั้น ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ support ส่งเสียหรือว่าสนับสนุนนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณอยากทำงานคุณก็ทำไปแต่ว่าถ้าคุณอยากให้ผมช่วยเท่าไหร่ผมบอกเขาก็ตกลงกันก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับทุกเดือนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำงานต่อด้วยแล้วก็ขอ support ด้วย รอ 6 เดือน ในระหว่างนี้ถามว่าเขาติดต่อกันยังไง ก็คือเขาก็ไม่ได้ติดต่อกัน เพราะตอนนั้นน่ะมันต้องติดต่อกันทางอีมงอีเมลอะไรเงี้ย คือวิดีโอคอลอะไรมันก็ยังไม่ค่อยแพร่หลาย มือถือมันก็ยังไม่ค่อยนั่นนะครับ เมื่อประมาณ 18 17 18 ปีที่แล้วเนาะ มันยังไม่น่าจะไม่แน่ใจว่าสมาร์ทโฟนมีหรือยังนะครับ <coughs> แล้วหลังจากนั้นเขาก็ใช้วิธีรอ แต่ ไม่อันนี้คือเขาไม่ได้บอกก็คุณชาติก็ไม่ได้ถามว่าเขาไปสื่อสารกันแบบไหนติดต่อกันยังไงจนกระทั่งครบ6 เดือนเขาก็กลับมา พอเขากลับมาปุ๊บครั้งนี้เขาก็บอกว่าอ่ะครั้งนี้ ผมมาเนี่ยก็คือไม่อยากให้ทำงานแล้วอยากให้แบบว่ามาลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มาลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มาใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ด้วยกัน6 เดือนเนี่ยเขาก็โอเคเขาก็ไม่ได้ทำงานต่อเขาก็ออกจากงานแล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันนะครับปรากฏว่า พอใช้เวลาปุ๊บมันมีความผูกพันมันมีความ ชัดเจนอะไรมากขึ้นในช่วง6 เดือนเนี่ยนะครับครั้งที่2เนี่ยฝอก็ เริ่มที่จะ ชัดเจนแล้วเขาก็เลย มีการตกลงกันว่าขอเป็นแฟนกันนะแต่ว่าด้วยความที่ฝอก็ยังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นฝอก็จะใช้วิธีไปมามามาไปไปมามาแบบเนี้ยโอเคได้ไหมมา3 เดือนบ้าง6 เดือนบ้าง4 เดือนบ้าง2 เดือนบ้างอะไรเงี้ยแต่1 ปีเนี่ยก็มาอยู่ประมาณ2 3 4 ครั้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้ามา6 เดือนก็อาจจะมา6 เดือนเลยแล้วก็เอาเว้นไป3 เดือนแล้วมาอีก3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งเขาก็บอกว่าโอเคแต่ว่า มีเงื่อนไขหนึ่งอย่าง ไม่ขอจดทะเบียนนะ ไม่จดทะเบียน นี่คือฝอสร้างเงื่อนไขมาอ้าวโอเคนะพออยู่กันไปแต่ว่าที่อยากให้คุณออกมาเนี่ยก็คือว่าคุณอยากจะทำธุรกิจไหมคุณอยากจะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองไหม นะครับเขาก็บอกว่า ทีนี้เขาถนัดนวดใช่ไหมเขาก็เสนอว่าถ้าเกิดสมมติว่าทำร้านนวดได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ฝอบอกว่าถ้าทำร้านนวดเนี่ย มันหมายถึงว่าดูแล้วถ้าหน้าเพราะว่าเขามาที่นี่เขามาที่จังหวัดเนี้ยบ่อยถ้าหน้า low เนี่ยหน้า low season เนี่ยเพราะว่าแถบใต้เนี่ยแถบทางใต้เนี่ยมันจะมีหน้า high หน้า low ฝั่งสองฝั่งไม่เหมือนกันนะถ้าฝั่งตะวันออกฝั่งทางทะเลอ่าวไทยนู่นน่ะอันนั้นมันก็จะตรงข้ามกับฝั่งนี้นะครับ ถ้าฝั่งตะวันตกเนี่ยฝั่งอันดามันเนี่ยหน้า low ฝั่งนู้นก็อาจจะแบบว่าท่องเที่ยวอะไรคือฝนอะไรไม่ค่อยเยอะ นะประมาณนี้แหละ มันจะสลับกัน อ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นงานนวดเนี่ยมันดูแล้วไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นก็เลยว่า เออถ้า ทำบาร์หรือว่าทำร้านอาหารร้านอาหารเนี่ย มันก็จะมีการวัตถุดิบที่เอามาทำเนี่ยถ้าหน้าโลเนี่ยมันก็ของมันเน่ามันเสียได้ แต่ถ้าทำบาร์เนี่ยนะมันจะทำให้ ของที่เรามีเนี่ยมันไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย แล้วก็มันขายได้นานๆลงครั้งเดียว น่าจะดีอะไรประมาณเนี้ยนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นอ่ะเออฉันว่าฉันน่ะมีเพื่อนที่นี่เยอะแล้วมีเพื่อนที่มาเที่ยวที่เนี่ยที่จังหวัดเนี้ยเยอะ เพราะฉะนั้นฉันจะใช้เขาเรียกว่าใช้ contact ของความเป็นเพื่อนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นลูกค้ามาได้ตลอด เพราะฉะนั้นทำบาร์แล้วกึ่งกึ่งแบบมีเขาเรียกว่ามี snack มีอะไรแบบเนี้ยดีกว่า หรือว่ามีเขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะมีเหมือนกับแกล้มอะไรแบบเนี้ยนะดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นได้แล้วเธอทำได้ไหมฉันไม่ถนัดแต่ว่า เออถ้าเกิดสมมติว่าทำมันก็ทำได้อะไรเงี้ยมันก็ทำได้สรุปแล้วถ้าอย่างนั้นคุณลองไปหาที่หาอะไรดูว่าหา location หาอะไรอยู่เมื่อ10 17 16 17ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามันยังไม่เหมือนปัจจุบันนะครับก็มันอาจจะยังไม่ค่อยได้เจริญมากอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้น พี่สร้อยเนี่ยเขาก็เลยไปหา location ไปหา location ไปได้พอได้ปุ๊บก็ไปติดต่ออะไรได้ก็ไปคุยเรื่องถ้าจะทำสัญญาเช่าจะเช่าเท่าไหร่อะไรยังไงมีเงื่อนไขอะไรบ้างเนี่ยจนกระทั่งเอาเป็นว่าเขาได้ที่มาแล้วก็เป็นที่ที่ ทำเลดีใกล้โรงแรม ติดหาด นะครับใกล้โรงแรมติดหาด ทีนี้พอเขาได้ที่แล้วปุ๊บเขาบอกตอนนี้ได้แล้วนะเหลือแค่ทำสัญญากับจ่ายค่ามัดจำหรือจ่ายค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยเช่าได้เลย นะครับเขาก็โอเคตกลง ตกลงปุ๊บเขาก็ไปทำสัญญาในนามของพี่สร้อยนี่แหละนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีฝอนี่แหละเป็น back เรื่องเงินทุนให้ เพราะฉะนั้น โอเคเงื่อนไขของฝอคือไม่จดทะเบียนแต่ นะครับเขาบอกว่า ก็คือเขา พอมันอยู่ไปมันก็เริ่มเกิดเป็นความรักอะเนาะพอเขารักกันเขาบอกว่าทุกอย่างฉันจะสร้างให้เธอที่นี่โดยที่เธอไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับของฉันที่บ้านฉัน ทุกอย่างที่ฉันจะทำให้เธอที่เนี่ยคือเธอจะไม่ลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องบาร์เรื่องที่ว่าจะทำธุรกิจเนี่ยนะ แรกๆเขาก็โอเคพอเขาได้ปุ๊บเขาก็เริ่มก่อสร้างอะไรจนเรียบร้อยเขาก็ฝอมาอยู่เขาอยู่บังกะโลใช่ไหมทีนี้พอเริ่มได้ที่แล้วก็เปิดบาร์ทีนี้เพื่อนๆก็รู้ใช้เขาเรียกว่า connection ของความเป็นเพื่อน <coughs> นะครับ ในการรันธุรกิจหรือว่าดำเนินธุรกิจ เพราะฉะนั้น ธุรกิจของเขาอยู่ได้ด้วยเพื่อน เขาก็จะมีเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นก้อนเป็นอะไรของเขานะครับเขาก็จะมีคอนแทคของเขาเป็นกลุ่มอะไรของเขาใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะสลับผลัดเปลี่ยนกันมาวนกันมา แล้วพอเขา เริ่มมีลูกค้าเขาเริ่มรู้จักแล้วว่าอ๋อมีบาร์อยู่ตรงนี้แล้วบรรยากาศไม่ดีมันอยู่ติดทะเลไง นะครับเขาก็เลยอ่ะ วนเวียนกันมาก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับทำมาเป็นอย่างเงี้ยเขาโอเคก็มีความสุข ก็มีความสุขกับงานก็มีลูกค้ามีอะไรแบบนี้ก็ตามที่เขาว่าจริงๆก็คือพอเราได้ขายเครื่องดื่มเนี่ยทำเป็นบาร์เนี่ยมันไม่เน่าไม่เสียนะครับอะไรที่เราลงทุนไปเนี่ยมันใช้ได้จนหมดจนหยดสุดท้ายอ่ะมันไม่ต้องมาคอยว่าอุ๊ยอันนี้ผ่านไป3วัน5วันแล้วต้องมาเช็คแล้วต้องอันนี้ต้องทิ้งแล้วอันนี้ต้องทิ้งแล้วอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับมันไม่เหมือนของสดไงเพราะฉะนั้นมันก็เลย ลงทุนตูมครั้งเดียวทีนี้ก็ ผัด วนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับธุรกิจก็ไปได้ด้วยดีแต่ถามว่ามันถึงขั้นกับ เขาเรียกว่าอู้ฟู่หรือนั่นเลยไหมก็ไม่เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเข้าไปถึงได้ยากพอสมควรยกเว้นคนที่เป็นกลุ่มเพื่อนนั่นแหละนะเขาจะรู้กันก็เพื่อนสนับสนุนเพื่อน นะ เสร็จแล้วทีนี้ เขาก็ทำธุรกิจอย่างนี้มาประมาณสักระยะหนึ่ง3-4 ปีอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเขาก็เริ่มมีรายได้อะไรแล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าจาก จะต้องมาเช่าบังกะโลอยู่ทุกปีทุกปีเนี่ยไม่ได้ละเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็เลยคิดว่าน่าจะหาอะไรที่มันถาวรเขาก็เลยตัดสินใจ ซื้อที่ <coughs> ก็ซื้อที่ในนามของพี่สร้อยนี่แหละ ซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านอยู่กันสองคนอ่ะเอาที่ว่าเป็นสองคนสามีภรรยาแล้วกันนะครับแต่ที่เป็นสามีภรรยาที่ในทางพฤตินัยแต่ในทางนิตินัยไม่ได้จดไม่ว่าทั้ง ทางประเทศเขาแล้วก็ที่เมืองไทยก็ไม่ได้จด นะครับนี่เขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานอย่างนี้ไม่ว่าหน้าโลหน้าไฮมันก็มีลูกค้าตลอดมีเพื่อนวนมาตลอดก็มีคนที่ทั้งเที่ยวทั้งชอบเที่ยวหน้าโลชอบเที่ยวหน้าไฮและอีกอย่างตรงนั้นมันอยู่ติดกับโรงแรมใหญ่อยู่3โรงแรมมันก็มีแขก ผ่านไปผ่านมาขาจรก็มีเยอะนะครับธุรกิจเขาก็เลยไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหา นะครับที่อยู่จากที่เราเช่าเขาอยู่ไม่ใช่เราหมายถึงว่าเขาเช่าเขาอยู่มาเช่าบังกะโลอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นที่ของตัวเองปลูกบ้านของตัวเองเขาก็สร้างไว้ให้ทุกอย่างดีหมดแล้วนะครับดีหมดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร อยู่มาเป็นแบบนี้ ทีนี้ อยู่กันมาจนกระทั่งผ่านไปเมื่อ2ปีที่แล้วเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่า พออยู่มาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกเขาอยู่ไม่เคยไม่ทะเลาะกันไม่มีอะไรคืออยู่กันมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็คือเพื่อนเพื่อนฝูงก็รู้จักกันดีธุรกิจก็ดำเนินไปได้เรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับอยู่ๆฝอ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลมหมดสติครับช็อกหมดสติแล้วพอหมดสติปุ๊บก็ อะไร ไปนำส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าไม่ทันแล้ว นะครับไม่ทันแล้วฝอ จากไปฝอเสียชีวิต นะครับทีนี้พอฝอเสียชีวิตทำไงด้วยความที่ไม่ได้มีทะเบียนเป็นเครื่องการันตีนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อมีชาวต่างชาติเสียชีวิตในประเทศไทยอันดับแรกเลยต้อง กระบวนการมันจะยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับเขาก็เลย จะไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะเขาไม่มีสิทธิ์โดยตรงทางกฎหมายนะครับเพราะเขาไม่ได้มีต่อให้อยู่กินกันมาเป็น10 4 15 ปีเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องแจ้งไปเขาเรียกว่าต้องแจ้งอะไรต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วเจ้าหน้าที่ถึงแจ้งไปที่สถานทูตสถานทูตจะต้องไปติดต่อประเทศบ้านเขามีญาติมีอะไรรับรู้เรื่องราวนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยในกระบวนการตรงเนี้ยคือมันจะใช้กระบวนการเนี่ยยาว ที่ซับซ้อนที่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นนะครับเขาใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ2 สัปดาห์กว่านะครับจนกว่าเรื่องจะเสร็จคือไม่สามารถทำอะไรได้เลย นะครับพอหลังจากนั้นก็คือต้องให้ทางญาติทางอะไรเงี้ยของฝอเนี่ยทางประเทศเขาอะ มายืนยันมาเซ็นมานั่นมานี่มารับรองมาทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องศพของเขานะจนกระทั่งเรียบร้อยนะครับผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์กว่า ก็สามารถที่จะนำศพนั้นเอามา บำเพ็ญกุศลได้เขาก็เอามาบำเพ็ญกุศล ใน ตามศาสนาพุทธนี่แหละนะครับก็คือเอามาสวดแล้วก็เอามาสวด 2-3 คืนแล้วก็เผานะครับ แต่ว่าที่ จะต้องการสื่อก็คือว่าหลังจากนั้นก็คือพอเผาอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ตามศาสนาอะไรเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรนะครับทีนี้สิ่งที่ต้องการสื่อก็คือว่าหนึ่งกรณีที่เราอยู่กิน กับชาวต่างชาติ นะครับแล้วเราไม่ได้จดทะเบียน มันจะทำให้ ถ้าเกิดกรณีเช่นนี้มันจะทำให้กระบวนการมันซับซ้อนเราจะต้องมีสตินะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยเราก็จะแบบ เขาเรียกว่าเสียสติไปเลยก็ไม่ได้เราต้องมีสติเราต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น พอ อันนี้คือเรื่องแรกที่เราต้องรู้2โอเคล่ะในเมื่อเขายื่น เงื่อนไขมาว่าไม่จดทะเบียนเพราะฉะนั้นนั่นหมายความแต่เขาบอกว่าทุกอย่างฉันจะสร้างให้เธอที่นี่นั่นก็แสดงว่าเราก็เอาเฉพาะที่อยู่ตรงนี้แหละ นะครับอยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นสิทธิ์อะไรต่างๆที่เราควรจะได้เราก็จะไม่ได้นะครับเช่น ในประเทศแถบยุโรปเนี่ยนะครับหลายๆประเทศเขาจะมีเขาเรียกว่าเงินอะไร เวลาคู่ชีวิตหรือว่าคู่สามีภรรยาคู่สมรสเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีเงินเขาเรียกว่าเงินอะไรนะเงินแม่ม่ายมั่งเงินนั่นเงินนี่จากรัฐบาลน่ะนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์อะไรพวกนี้ นะใครที่จะแต่งงาน จะอยู่กินกับฝอจะแต่งงานคุณต้องรู้ด้วยนะครับว่าสิทธิอะไรบ้างที่ ถ้าเราไม่แต่งงานจดทะเบียนเราจะไม่ได้สิทธิ์อะไรบ้างถ้าเราแต่งงานจดทะเบียนเราจะได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับทุกคนก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องหาข้อมูลตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือต้องการสื่อ2เรื่องก็คือว่า1เรื่องสิทธิประโยชน์2เรื่องกระบวนการถ้าเกิดเหตุการณ์แบบที่ว่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับเพื่อนจะเป็น เพื่อนในกลุ่มในก้อนในอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่ให้อะไรให้ที่พึ่งหรือว่าให้ความช่วยเหลือเราได้พอเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามี connection กับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ หลายๆอย่างเนี่ย มันคลี่คลายลงถ้ากรณีที่มีปัญหานั่นเองเนาะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องฝากจากพี่สร้อยซึ่งหลังจากเนี้ยพอตอนเนี้ยก็คือผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับพี่สร้อยเขาก็กำลังเขาก็กำลังก็พูดง่ายคือเขาก็ไม่รีบนะเขาก็อยากเขากำลังมองหาใหม่อยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าไม่เจอนะครับยังไม่เจอหรือว่าเจอแล้วแต่ยังไม่ใช่คนที่ใช่ หรือเปล่าก็อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าก็ธรรมดานะคนเราอะอยู่คนเดียวมันก็เหงาเนาะคนเคยมีคู่กับการมาอยู่คนเดียวยังไงมันต้องหาคู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากพี่สร้อยนะครับอันนี้ก็คือยอม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอมรับในความชัดเจนของฝอนะ ชัดเจนแต่แรกนะครับ ชัดเจนแต่แรก ฉันไม่จดทะเบียนนะ แต่อะไรก็ตามที่เธอควรจะได้ ฉันจะสร้างให้ที่นี่ เขาก็สร้างให้ เขาก็ซื้อ เขาก็ทำธุรกิจลงทุนให้ เขาก็ซื้อที่ เขาก็ปลูกบ้าน เขาปลูกบ้านให้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ดีนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิด <laughs> สมมุติว่าย้อนไปที่กรณีของพี่เตยเนาะ เทปที่แรกๆนะครับ เทปที่แรกๆนะ ถ้ามีการเสนอเราต้องสนองนะ เพราะว่าพี่เตยเนี่ยนะครับ พี่เตยเนี่ย เคสของพี่ใบเตยเนี่ยนะครับ อันนั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบเป็นอุทาหรณ์ได้ดีมากเลย เราซื้อบ้านดีไหม ทั้งๆที่รู้ว่าผัวป่วย ทั้งๆที่รู้ว่าสามีป่วย เราซื้อบ้านดีไหม ราคาเท่านี้ โอ้ ไม่เอาหรอกแพง เสียดายตังค์ เอาสตางค์เก็บไว้รักษาดีกว่า อะไรประมาณนี้ ก็ไม่คิดว่าผัวจะไปเร็วไง เราซื้อรถดีไหม ไม่เอาหรอก ขับไม่เป็น เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดมันมีการ เขาเรียกว่ามันมีการสร้างเงื่อนไข ตกลงเงื่อนไขซึ่งกันและกันว่าจะต้องมีนั้นมีนี้ ทำนั้นทำนี้ สร้างนั้นสร้างนี้ หรือให้นั้นให้นี้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องคิดมากครับ รับไว้ก่อนเนาะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากพี่สร้อยนะครับ ใครมีคำถามไหมจากพี่สร้อย